โอ้ย มันสตรีมค้าง สวัสดีค่ะ ขออนุญาตลงเด้อพี่น้อง สตรีมค้างแต่มื้อพุ้นยังบ่ทันได้ลงต่อปานนี้ ขออนุญาตลงเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ ทุกข์อย่าพานมารอย่าต้อง เจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนา โชคดีมีชัยตลอดไป สุขภาพแข็งแรงทุกคนทั้งครอบครัวเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ บาย See you next time. โอ้ เฉพาะว่ามันแดงอยู่ บ่เซาเทื่อ บ่ได้เทื่อ บ่ได้ขึ้นจักเทื่อ บ่ได้เอาลงจักเทื่อ เฉพาะไลฟ์คาจอลอจอลออยู่นี่ โอ้ย พี่น้อง บ่เบิ่งจักเทื่อ เพราะว่าเน็ตเบิด บ่แม่นหยังดอก เน็ตเบิด บ่ได้เติมเน็ตจักเทื่อหลาย หัวแต่ได้เติมมื้อนี้ หัวแต่ได้เติมมื้อนี้ ให้หมู่เขาโอนเงินไปให้หมู่ ให้หมู่เติมมาให้ซั้นเด้ หัวแต่เขาหัวแต่เติมมาให้ ก็จั่งค่อยได้ขึ้น นี่สิขึ้นไลฟ์ก่อนบัดนี้ บ่ได้ขึ้นจักเทื่อหลาย ไปหาไผก็บ่ได้ไป คาตั้งแต่นี่อยู่ หวังน้ำบ่อหน้านำลูกก็จักสิได้เงินบ่ได้เงินดอกพี่น้องเอ้ย ไปทำงานก็ได้ ว่าสิส่งให้แม่ มีแต่มากินเงินแม่ ว่าสิส่งแม่เดือนใดก็เดือนนั้น จ้อยปัดจ้อยปัด แม่ส่งเงินให้ลูกหลายจนว่าเป็นหนี้เขา ท่วมหัวปอดๆอยู่นี่ เป็นหนี้เขาหลายกว่าเก่าดอกนี่ เทิงส่งค่านม เทิงส่งค่าสวนซุแนวโลด เทิงส่งไปค่าน้ำค่าไฟ ค่าให้แม่อยากแม่กิน เลยเป็นจั่งซี้ สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอกำลังใจไปต่อค่ะ เก็บชั่วโมงค่ะ เดือนนี้ก็เลยเป็นหนี้เขาเพิ่มอีกพี่น้องเอ้ย เขาบอกว่านมหลานบ่มีกินก็บ่มีก็ต้องได้เบิกเขาเพิ่มอีก สวัสดีค่ะพี่น้อง ขอกำลังใจไปต่อเก็บชั่วโมงค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ค่ะ ขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปนะคะ Hello everyone for watching, thank you so much. เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดดีเด้อ เฮ็ดแอปสำหรับเฮาอยากไปรับจ็อบมื้อใดก็ได้ แอปเขาดีดีพี่น้อง คันแม่นเอาหลานมาเลี้ยง เฮ็ดไร่นำ ไปรับจ็อบนำก็สิไคอยู่ ไปทำความสะอาดบ้านให้เขาเนาะ แบบเขาให้ 400 500 ให้ ห่าลางหลังก็ให้เป็นพันน่ะ ก็สิพอได้เงินให้ลูกให้หลานกินอยู่บางหนึ่ง เฮ็ดไร่ไปนำ เขาเปิดแอปในโทรศัพท์หั้นนะ เขาว่า แต่อันนี้บ่ไปดอก สิเลี้ยงไก่เลี้ยงกาอยู่เฮือนดอก เลี้ยงไก่เลี้ยงกา เลี้ยงหม่อนเลี้ยงไหมอยู่เฮือน เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนาะ เฒ่าแล้วสิไปเฮ็ดจั่งซั้นเอา บ่ไปอันนั้นดอก อยู่เฮือนงอมๆ เงียบๆ เอาบัดนี้ เอาไฟดับเอา เฒ่าแล้วอยู่เฮือนงอมแงมเอาบัดนี้ ขึ้นบ้านนี้ไว้ก่อนเด้อพี่น้อง หวัดดีค่ะพี่น้องทั่วโลกทั่วไทย หวัดดีชาวยูทูบทุกคนเด้อพี่น้อง สวัสดี AI สวัสดีพี่ยู Hello everyone for watching, thank you so much, welcome the my house ดวงเดือน thank you. อันนี้ขึ้นบ้าน